สวัสดีครับทุกคน Q LIKE กับผม วันนี้ผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ พาทุกท่านมาพบกับการรื้อถอนอาคารกรมการปกครอง บนพื้นที่ของกระทรวงมหาดไทยครับ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่ารื้อถอนนี่เรียกได้ว่าแทบจะหมดทั้งอาคารเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าการรื้อถอนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองคูเมืองเดิม ด้านขวามือของผมก็คือถนนอัษฎางค์ ด้านซ้ายมือของผมคือถนนราชินี และด้านหน้าของผมนะครับที่เห็นเป็นวัดอยู่ไกลๆก็คือวัดลาดบพิตรครับ ถัดจากวัดลาดบพิตรไปนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของกระทรวงมหาดไทย จุดหมายที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ มองตรงเข้าไปก็จะเห็นกับอาคารที่อยู่ระหว่างการรื้อถอน ซึ่งอาคารแห่งนี้เองก็คืออาคารของกรมการปกครองครับ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับถนนลาดบพิตรเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ ด้านหน้าก็คือถนนลาดบพิตรครับ ถ้าตรงเข้าไปก็จะไปที่ถนนเฟื่องนครได้ สำหรับอาคารที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนในตอนนี้นะครับ ก็คืออาคารของกรมการปกครองครับ มีความสูงอยู่ที่ 6 ชั้น ถูกใช้งานมานานกว่า 20 ปี ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับหมู่ตึกเก่าของกระทรวงมหาดไทย เช่นอาคารศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย อาคารดำรงราชานุสรณ์ อาคารดำรงราชานุภาพ หรือว่าอาคารจอดรถ ตั้งอยู่บนถนนอัษฎางค์กรุงเทพมหานครครับ โดยที่กรมการปกครองมีแผนจะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ราชการกระทรวงมหาดไทยแห่งใหม่ ที่กำลังก่อสร้างโดยจะอยู่ในโซน B อาคารของกรมการปกครองที่มีความสูง 21 ชั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับที่ตั้งของกระทรวงมหาดไทยแห่งใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ริมถนนเจริญนครและก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาด 19 ไร่นะครับ ด้านข้างของวัดเศวตฉัตรวรวิหารในเขตคลองสานครับ และก็จะมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปีพ.ศ. 2569 ครับ ดูจากมุมนี้หลายๆท่านก็อาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าแต่เดิมแล้วอาคารแห่งนี้มีหน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมมีภาพในอดีตให้ทุกท่านได้ชมกันครับ นี่ก็คือภาพของอาคารก่อนที่จะมีการรื้อถอนนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือวัดลาดบพิตรครับ ส่วนด้านหลังของผมนะครับก็คือถนนเฟื่องนคร ด้านนี้คือถนนเฟื่องนครครับซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่มีสายสื่อสารให้ดูรกรุงรังนะและในบริเวณนี้เองก็มีหนุ่มสาวมายืนถ่ายรูปกันหลายคนเลยครับผมว่าบรรยากาศก็ดูดีนะครับพอไม่มีสายสื่อสารอะไรๆก็ดูดีไปหมดเลยนะ ชมบรรยากาศจากถนนลาดบพิตรก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมมุมมองจากด้านฝั่งของถนนอัษฎางค์ดูบ้างครับด้านนั้นนะครับก็จะเห็นถึงความคืบหน้าอย่างมากนะจะเห็นเลยนะครับว่าอาคารถูกรื้อถอนไปถึงขนาดไหนนะครับ ด้านนี้ก็มีป้ายบอกรายละเอียดของข้อมูลงานรื้อถอนอยู่นะครับเขาได้บอกไว้ว่างานรื้อถอนอาคารกรมการปกครองและสิ่งประกอบอาคารบนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยอาคารกรมการปกครองถนนอัษฎางค์แขวงวัดลาดบพิตรเขตพระนครกรุงเทพมหานครปริมาณงาน งานรื้อถอนอาคารกรมการปกครอง1หลังความสูง6ชั้นผู้รับจ้างคือบริษัทเดโม เดเวล็อปเมนต์จำกัดระยะเวลาในการดำเนินงานเริ่มสัญญาตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 สิ้นสุดสัญญาในวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ครับอันนี้ก็คือข้อมูลในป้ายประกาศครับซึ่งผมดูจากตัวภาพในตอนนี้แล้วนะครับผมว่าก็น่าจะทันอยู่นะเพราะว่าตัวอาคารก็ถูกรื้อถอนไปเกือบจะหมดทั้งหลังนะครับ อันนี้ก็คือภาพที่ตั้งของกระทรวงมหาดไทยแห่งใหม่นะครับริมถนนเจริญนครยังไงถ้าผมมีโอกาสไปที่ย่านนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ชมอย่างแน่นอนครับ สำหรับพื้นที่ของกระทรวงมหาดไทยแห่งนี้นะครับก็มีแผนที่จะอนุรักษ์เก็บเอาไว้นะครับในส่วนของศาลาว่าการและก็จะมีการพัฒนากลายเป็นพิพิธภัณฑ์ครับก็คือด้านหน้าจุดนี้นะครับในส่วนของศาลาว่าการในส่วนของข้อมูลรายละเอียดก็ยังมีออกมาไม่มากสักเท่าไหร่ครับเอาไว้ถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ด้านหน้าคือสะพานช้างโรงสีครับซึ่งข้ามจากสะพานช้างโรงสีไปนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของกระทรวงกลาโหมครับ ด้านนี้คือถนนบำรุงเมืองครับซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่มีสายสื่อสารให้เห็นแล้วนะพอมองมามุมนี้นี่เรียกได้ว่าดูสบายตาและก็น่าถ่ายรูปมากเลยครับท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ